ดีค่ะวันนี้อยู่กับตุ๊กตานะคะ ที่มิตซูอิมเพรสชั่นเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวพาไปชม สี่ ประตูเตี้ยแต่งซิ่งนะคะนี่เลยนะคะ อยู่ด้านหลังนี่เองนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง S-Sporty นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะมีการตกแต่งนะคะ เป็นเซ็ตกระจังหน้าแดงดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่ครอบตัว C นะคะ แล้วก็เป็นชุดแต่งกระจังหน้านะคะ จะเป็นเดินเส้นสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ เป็นทั้งเซตเลยของ S-Sporty นะคะ ยังไม่พอด้านหน้าจะมีการแลบฝากระโปรงสีดำนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ หลังคาดำนะคะ ส่วนที่ครอบเสาอากาศที่ครอบกระจกมองข้าง ตัวนี้จะมาทั้งเซตของชุดแต่ง S-Sporty เลยนะลูกค้า ส่วนด้านข้างนะคะนี่เลยนะคะ เป็นแม็กซิ่งขอบ สิบแปด นะลูกค้า อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าแต่ง เต็มจัดเต็มนะคะทั้งเซตเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะคะเป็น S-Sporty ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีด้านหลังด้วยแหละนะคะ และที่สำคัญติดนะคะเป็นลาย Kevlar แบบนี้ให้นะคะ คิ้วกันสาดเอยอะไรเอยก็คือติดให้เรียบร้อยนะคะ ฟิล์มนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ นี่ กระบะ liner โอ้โห ก็คือจัดเต็ม และนี่ก็คือในโซนของด้านหลังของชุดแต่ง S-Sporty นะลูกค้า ถ้าลูกค้าได้ชมคลิปนะคะ โอเค กับชุดแต่งทรงนี้ต้องการแต่งแบบนี้ก็คือโดนใจนะคะทัก inbox หรือโทรหาลูกตานะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หก นะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ นี่ ในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้สี่ประตูนะคะ อ่านั่งได้จริง เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะลูกค้าอาคันนี้พิเศษหน่อยนะคะ มีการเปลี่ยนจอให้ด้วยนะคะ นี่จอ Android นะ สามารถฟังเพลงดู YouTube อะไรต่างๆได้เลยนะคะ ออปชันก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ลูกตาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ โทรหาลูกตานะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หก หรือคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกตาด้วยนะคะ คลิปต่อไปมีรีวิวรุ่นไหนนะคะ คอยติดตามไว้นะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ